สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีตุล ประจำเดือนเมษายน 2567 หรือปี 2024 การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันนะคะ คนที่เกิดราศีตุลนะคะ เดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังผลที่มาจากการกระทำนะคะ ฉะนั้นจะทำอะไรในช่วงนี้นะคะ ต้องวางแผนให้ดีแล้วก็ให้รอบคอบด้วยนะคะ เพราะถ้าเราทำดีเราจะได้ดี แต่ถ้าเราทำผลไม่ค่อยดีมันจะย้อนกลับทันทีเลยนะคะ รวมถึงเดือนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความค่ะ ต้องควบคุมนะคะ หรือต้องดูแลนะ หรือต้องตรวจสอบทุกอย่างให้ดีในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ แต่เดือนนี้ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่นะคะ ผู้ใหญ่นะ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ไพ่คุณงามความดีเข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งทำให้คนที่เกิดราศีตุลนะคะ ยังมีคนให้การช่วยเหลือนะคะ หรือยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ยังเห็นอิทธิพลของไพ่ทรัพย์สิน ไพ่ที่ดินนะคะ ไพ่อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ รวมถึงเรื่องของการเดินทางนะคะ ก็ยังเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ถือว่ายังเป็นเดือนที่เกิดโอกาสแน่นอน และตำแหน่งนะคะของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้ชาย ตำแหน่งนี้ส่งผลดีมากๆ จะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ อย่างเต็มที่นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการเงินค่ะในตำแหน่งของผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิง ตำแหน่งนี้ถือว่ายังส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีข่าวทางไกลนะคะ หรือว่ายังเป็นตำแหน่งที่เข้ามาส่งเสริมดวง ในตำแหน่งของบ้านที่อยู่อาศัยสำนักงานร้านค้าเป็นตำแหน่งที่ดีค่ะ เป็นตำแหน่งเก็บทรัพย์การเงิน อาจจะเป็นเดือนนะคะ ที่มีเรื่องของโชคลาภการเงินนะคะ หรือว่าการทำธุรกิจนะคะ ก็ประสบความสำเร็จกับคนภายในครอบครัวด้วยนะคะ ในตำแหน่งของญาติพี่น้องส่งผลดีค่ะนะคะ น่าจะเข้ามาส่งเสริมดวงกันนะ ตำแหน่งของบริวารลูกน้องถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีนะ จะได้คนเก่งได้คนมีประสบการณ์ เข้ามาคุมงานหรือช่วยเหลืองานค่ะ ในตำแหน่งของลูกหรือหลานนะคะ จะนำข่าวดีกับเรื่องของการเรียนนะคะ หรือการทำงานมาให้ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือการยกย้ายเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ถือว่าตำแหน่งของลูกเนี่ยหรือว่าหลานนะคะ ก็ยังเป็นตำแหน่งที่นำในเรื่องของความสำเร็จมาให้อยู่และตำแหน่งของเพื่อนร่วมงานให้ระวังความไม่เข้าใจกันกับเรื่องของการเงินนะคะ หรือว่าความอิจฉาริษยาต่างๆ อาจจะมีบ้างในช่วงนี้นะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องไปปรับการทำงานร่วมกันนะ ตำแหน่งของการช่วยเหลือนะคะ เดือนนี้จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีตุลในช่วงนี้นะคะ มองว่านะยังเป็นเดือนที่ส่งผลในด้านดีแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของการประสานงานกัน 2-3 คนขึ้นไปนะ หรือการขยายธุรกิจต่างๆนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเติบโตค่ะ เพียงแต่ให้ระวังในช่วงต้นเดือนนะคะ ให้ควบคุมเรื่องของปัญหาทิฐิอีโก้ หรือเรื่องของความใจร้อน หรือแม้แต่ปัญหากับเพื่อนในช่วงต้นเดือนนิดนึง หรือว่าโครงการหรือโครงงานที่เราได้มาในช่วงต้นเดือนนะคะ เราก็อาจจะต้องทำให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ จะทำให้เรื่องของปัญหาไม่ค่อยมาก มองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้วนะ จะทำให้เรื่องของการทำงานของคนที่เกิดราศีตุลนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้ถือว่าเด่นมาก ขึ้นอิทธิพลของไพ่10เหรียญนะคะ การเงินมีดวงที่จะมีเรื่องของการลงทุนที่เกิดกำไร มีทรัพย์สินที่มีมูลค่า หรือมีการซื้อการขายที่เกิดกำไร หรือแม้แต่ผู้ใหญ่นะคะ จะเข้ามาให้การสนับสนุนเรื่องของการเงินด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะ เพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึง เพราะว่ายังมีตำแหน่งที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่ายอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความต้องระวังรวมถึงนะคะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือนะลูกน้องเรื่องบริวารอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างนะคะ ในช่วงต้นเดือนนะคะ เราก็ไปควบคุมแล้วก็ดวงห้ามค้ำประกันนะคะ มองว่าเข้าสู่กลางเดือนไปแล้ว การเงินจะกลับมาฟื้นตัว แล้วก็ทำให้เรื่องของการเงินดีๆนะคะ หรือการเงินก้อนโตเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีตุลค่ะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนโสดนะคะ มองว่านะคะเป็นเดือนที่มีคนเข้ามานะคะพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันหรือต้องคุยกันน่ะหรือพัฒนากันไปก่อนนะสำหรับคนโสดนะคะฉะนั้นถือว่ามีดวงนะ แต่ว่าความสัมพันธ์มันยังไม่ชัดเจนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้เราเกิดความรู้สึกดีก็ได้ เพราะว่าคนที่เกิดราศีตุลอาจจะ อกหักมาก่อนนะคะ หรือมีการหย่าร้างมาก่อนละนะ เดือนนี้ก็อาจจะมีคนใหม่ๆนะคะ เข้ามาดามใจบ้าง แต่มันยังไม่ใช่ความรักที่ยังเป็นความรักแท้ แต่ถือว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ ฉะนั้นคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ พัฒนากันไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ศึกษาใจกันไปก่อน ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาก็เป็นคู่กันนะ แต่เดือนนี้นะคะ มันเป็นเดือนที่ยังเห็นอิทธิพลของไพ่การหย่าร้าง เรื่องของอารมณ์ เรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะ โดยเฉพาะปัญหาด้านการเงินต่างๆ เรื่องทรัพย์สินต่างๆด้วยนะ อาจจะเข้ามากระทบกันค่ะ โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนนะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะ มองว่ายังเป็นคู่นะคะ ที่เป็นคู่บุญนะ ยังเป็นคู่ศีลเสมอกัน หรือยังเป็นคู่ที่อุปถัมภ์กันอยู่นะ เพียงแต่ต้นเดือนนั้นมันเป็นเรื่องของแบบอารมณ์ล้วนๆเลยนะ ซึ่งอาจจะทำให้แบบเกิดปัญหากัน แล้วก็อาจจะนะเผลอนะคะ ท้ากันหย่าร้างประมาณเนี้ย เราก็ต้องระวังด้วยนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ เดือนนี้ต้องระวังค่ะ อาจจะเป็นปัญหาสุขภาพเก่าหรือปัญหาเรื้อรังกลับมาอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะอย่างที่พูดไปตอนต้น เราต้องปรับพฤติกรรมของตัวเอง สิ่งไหนที่เป็นพฤติกรรมผิดๆที่เราทำมานาน 7-8 ปีละ มันไม่ได้ส่งผลดีกับสุขภาพเลยนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่นะ ต้องนอนให้เพียงพออย่านอนดึกนะคะ แล้วก็ต้องลดความเครียดลง รับประทานอาหารให้เป็นเวลานะคะ สุขภาพร่างกายจะได้กลับมาฟื้นตัวได้เร็วนะคะ เพราะยังเห็นชุดผนมให้คุณหมออยู่ หรือถ้ามีปัญหาสุขภาพอะไรนะคะ ก็ยังเป็นสุขภาพร่างกายที่ยังรักษาได้ หรือยังกลับมาแข็งแรงได้อยู่สำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะคะ ฉะนั้นไปปรับพฤติกรรมนะของเรานะคะ กับเรื่องของการใช้ชีวิตสุขภาพก็จะดีขึ้นค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดนะคะในแต่ละวันเป็นอย่างไร คนที่เกิดราศีตุลวันอาทิตย์นะคะ ต้องระวังปัญหาด้านกฎหมายด้านคดีความ หรือคนไหนที่มีที่ดินนะคะ ที่เราซื้อไว้นานแล้วนะคะ หรือเป็นที่ที่เป็นมรดกต้องกลับไปดูแลค่ะ รวมถึงนะคะ ปัญหาความรักปัญหาการหย่าร้างอาจจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องสุขภาพร่างกายต่างๆนะคะ ต้องดูแลค่ะ ต้องระวังผลที่มาจากการกระทำฉะนั้นต้องคิดก่อนทำนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันจันทร์ส่งผลดีมากถึงจะมีปัญหาอะไรกับทำให้เกิดโอกาสรวมถึงนะคะอาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของความสำเร็จข่าวดีการเดินทางเกิดขึ้นด้วยค่ะคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันอังคารเด่นมากแล้วก็เด่นกับเรื่องของการเงินด้วยจะมีทรัพย์การเงินก้อนโตหรือมีผู้ใหญ่นะเข้ามานะคะนำโชคหรือนำในเรื่องของการเงินดีๆมาให้ค่ะรวมถึงเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะก็จะเข้ามานะคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันพุธส่งผลดีค่ะคนที่อายุน้อยกว่านะคะหรือว่าคนที่อายุไล่เลี่ยกันหรือคนรักหรือคนในครอบครัวนะคะหรือกลุ่มลูกค้าต่างๆจะเข้ามาให้การสนับสนุนกับเรื่องของการค้าการขายในช่วงนี้นะคะซึ่งถือว่านะคะเป็นเดือนที่จะมีข่าวดีกับเรื่องของการเงินหรือมีข่าวดีเรื่องลูกเรื่องบริวารค่ะคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันพฤหัสบดีต้องระวังปัญหาด้านการเงินนะเดือนนี้จะหมุนจ่ายเงินค่อนข้างมากหรือหมุนจ่ายไม่ทันรวมถึงคนที่เคยหยิบยืมเงินไปแล้วไม่คืนนะคะแล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของคนอิจฉาคนริษยาด้วยแล้วก็มีปัญหาด้านความรักจะมีคนเข้ามานะคะทำให้เกิดปัญหากับชีวิตคู่ฉันต้องปรับกันหรือต้องระวังให้มากค่ะคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันศุกร์นะคะถือว่าส่งผลดีมากๆค่ะเป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของการเดินทางไปฝึกฝนอบรมงานไปเรียนต่อนะคะหรือมีข่าวดีนะคะกับเรื่องของการเดินทางนะหรือผู้ใหญ่อาจจะมาเยือนก็ได้หรือบางคนก็มี โอกาสที่จะซื้อรถใหม่แล้วนำรถไปให้นะคะพระเจิมเพื่อความเป็นมงคลก็ได้นะคะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่เกิดโอกาสแล้วก็ส่งผลดีมากๆค่ะ แล้วบางคนที่อาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเข้ามานะคะไว้บูชาในรถนะคะด้วยนะเพื่อที่จะนะคะมาเสริมดวงแล้วก็คุ้มครองตลอดการเดินทางด้วยนะฉะนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากค่ะคนที่เกิดนะคะราศีตุลวันเสาร์นะคะถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานนะคะการร่วมงานกันหรือการขยายงานต่างๆนะคะจะประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไรไพ่แสงสุขก็บอกงานนี้ก็เกิดโอกาสนะผู้ใหญ่อาจจะเข้ามาจี้บ้างนะคะแต่ถือว่ายังไงก็เข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีตุลค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินไพ่แสงสุขยังเตือนอยู่นะคะจะมีค่าใช้จ่ายหรือความเดือดร้อนนะคะกับเรื่องของการเงินเกิดขึ้นโดยเฉพาะปัญหาเรื่องรถเรื่องยานพาหนะหรือเรื่องของการเดินทางหรือการถูกปรับหรือค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเอาไว้นะคะอาจจะเกิดขึ้นนะคะฉันยังเตือนเรื่องของค่าใช้จ่ายอยู่เราก็ไประวังนะส่วนเรื่องของนะคะความรักนะคะไพ่แสงสุขบอกคนโสดมีดวงค่ะที่จะพบรักนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใจเย็นนิดนึงค่ะแล้วค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นคู่ที่รักกันแต่เดือนนี้อาจจะมีปัญหาให้เราต้องแบบไปปรับกันบ้างนะคะหรือต้องไปเติมความหวานกันให้มากทำให้เรื่องของความรักนะคะสดชื่นมากขึ้นค่ะสุขภาพร่างกายในช่วงนี้ต้องระวังปัญหาโรคเครียดโรคไมเกรนปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของช่องปากอาการร้อนใน หัวใจความดันค่ะฉันต้องดูแลตัวเองนะคะแล้วก็นะคะช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆมีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไปวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ